รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและนักศึกษาชาวกศน.ขอต้อนรับสู่รายการอาชีพออนไลน์ของกศน.กรุงเทพมหานครนะคะดิฉัน อาภาฎาพัฒนภูมิเป็นวิทยากรที่จะพูดเรื่องการพยากรณ์ในเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ไพ่พยากรณ์ค่ะ นั่นก็คือการพยากรณ์ที่ใช้ไพ่เนี่ยมีหลากหลายด้วยกันนะคะแต่สิ่งที่จะพูดวันนี้จะเป็นไพ่แนววิถีชีวิตคือไพ่แสงสุขค่ะ สำหรับอาชีพพยากรณ์ที่เราจะพูดถึงนะคะเราบอกได้เลยค่ะการเป็นอาชีพพยากรณ์เนี่ยนะคะเป็นนักพยากรณ์หรือหมอดูเนี่ยส่งผลดีให้กับตัวเราโดยเฉพาะสร้างรายได้นะคะ สร้างรายได้ทั้งรายได้หลักและรายได้รองรายได้หลักก็คือเราสามารถนำพา เงินที่เราหาได้มาเนี่ยไปใช้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวบางบ้านนะคะสามารถส่งเสียลูกให้เรียนต่อต่างประเทศได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีส่วนอาชีพรองเนี่ยก็คือ เป็นรายได้เสริมค่ะคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนักธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ขายอะไรก็ตามนะคะคุณสามารถ ทำอาชีพนักพยากรณ์เนี่ย ใช้งาน อาชีพนี้ให้ได้เงิน ส่งเสริมให้คุณมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นอีกนะคะ ไพ่แนววิถีชีวิตไพ่แสงสุขเนี่ยมันทำรายได้สร้างรายได้ได้จริงหรือ สร้างรายได้ได้จริงค่ะเพราะว่าไพ่แนววิถีชีวิตแสงสุขเนี่ยนะคะเป็นไพ่ที่อ่านง่ายนะคะแล้วก็มีความหมายที่ตีความหมายได้ง่ายสามารถเข้าใจได้ง่ายไม่ได้ยุ่งยากเลย ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องคอร์สที่เราจะได้แนะนำในการสอนทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างนะคะ คอร์สเนี่ยเราจะมารู้จักกับไพ่ Oracle ค่ะไพ่ Oracle แนววิถีชีวิต แสงสุขค่ะไพ่ชุดนี้นะคะ เราจะมีการสอนกันทั้งหมด13ตอนแต่ละตอนเนี่ยจะ30นาทีนะคะตอนที่1เนี่ยก็จะเป็นพูดเกริ่นนำว่าที่มาที่ไปของไพ่เนี่ยเป็นยังไงถ้าให้ท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็ทุกท่านเนี่ยรับรู้รับทราบกันจะได้เตรียมตัวเพื่อที่จะเรียนนะคะมีความกระตุ้นรู้สึกอยากจะอุ๊ยต้องเรียนรู้แน่นอนเลยไพ่อาจารย์คนนี้สอนน่าสนใจมากนะคะแล้วในส่วนตอนที่2ถึงตอนที่6เนี่ยจะพูดถึงความหมายแต่ละใบของไพ่ทั้งหมด90ใบค่ะ ตอนที่2เนี่ยจะพูดถึงใบที่1ถึงใบที่15นะคะความหมายแต่ละใบเป็นยังไงตอนที่3เราก็จะพูดถึงไพ่ใบที่16ถึง35แล้วตอนที่4เราก็จะพูดใบที่36ถึง 52 ตอนที่ 5 เราก็จะพูดถึงใบที่ 53 ถึงใบที่ 68 ตอนที่ 6 ใบที่ 69 ถึง 90 ค่ะ เราจะได้มาเรียนรู้กันแล้วก็เข้าใจมันจะได้ทำต่อไปได้ส่วนในส่วนเรื่องของการทำความเข้าใจกับไพ่นะคะก็จะมีวิธีการขั้นตอนแต่ละขั้นตอนที่เราจะพูดถึงเรื่องการวางไพ่ การวิเคราะห์ไพ่แล้วก็พูดถึง เรื่องราวต่างๆในไพ่นี้เพื่อที่จะมาจับโยงเพื่อที่จะทำนายให้ได้แล้วก็ใช้งานให้ได้ดีนะคะ เรียกว่าการที่ว่าเราจะเริ่มศึกษา ในเรื่องของเคสตัวอย่างอีกต่อไปค่ะแล้วเราก็จะพูดถึงเรื่องการสอนทั้งหมดเนี่ย ว่าที่เราแบ่งไปแล้วเนี่ยแต่ละตอนเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมหรือผู้ที่ได้เรียนเนี่ยนะคะติดตามเพราะว่าถ้าเราสนใจและติดตามเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลได้ความรู้อย่างมากนะคะแล้วก็ใช้งานได้จริง สร้างรายได้ได้จริงหาเงินได้จริงไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะเพราะว่าจากตัววิทยากรเองเนี่ย ก็ได้เคยใช้งานแล้วก็ทำงานแล้วก็ตอนปัจจุบันนี้ก็เป็นนักพยากรณ์อิสระที่มีรายได้หลักเนี่ยคือในส่วนของการพยากรณ์ ต่อไปเนี่ยเราก็จะพูดถึงว่า มารู้จักไพ่ Oracle ไพ่ Oracle เนี่ยนะคะ มันจะแตกต่างจากไพ่ทาโร่ไพ่ทาโร่เนี่ยในไทยเนี่ยเราจะเรียกว่าไพ่ยิปซีนะคะโดยปกติทั่วไปเนี่ยคนจะเรียนรู้ไพ่ยิปซีมากกว่าไพ่ Oracle แต่ปัจจุบันเนี่ยไพ่ Oracle เนี่ยเป็นที่ยอมรับค่ะเป็นที่ยอมรับของนักพยากรณ์ในหมู่นักพยากรณ์ทั่วไปในประเทศไทยยอมรับว่าไพ่ Oracle เนี่ยมาแรงมากเพราะว่าไพ่ Oracle อ่านง่ายไม่ยากเนื้อหาสาระเรื่องราวเนี่ยมันนำมาตีความได้แล้วก็ทำนายได้แล้วก็ชัดเจนค่ะส่วนไพ่ Oracle ที่เราจะใช้ตัวนี้ก็คือไพ่แนววิถีชีวิตชุดแสงสุขเราขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าไพ่ชุดแสงสุขจะได้ไม่สับสนค่ะแล้วก็จะได้จำได้แม่นๆตัวนี้นะคะ อาจารย์จะบอกนิดนึงว่าไพ่ตัวนี้ เป็นคือไพ่ชุดแสงสุขค่ะ นะคะมีทั้งหมด90ใบ นะคะ ใน90ใบนี้ก็จะมีเนื้อหามากมายที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้มันแล้วก็ นำมาทำนายตีความได้ดี ไพ่ตัวนี้นะคะเราจะพูดถึง ท่านอาจารย์สมบูรณ์สุข หรือสมบูรณ์สุขวณิชซึ่งท่านเป็นผู้คิดค้นไพ่ตัวนี้สร้างสรรค์ผลงานตัวนี้เป็นไพ่แนววิถีชีวิตท่านทำไพ่แนววิถีชีวิตเนี่ยไว้3ชุดนะคะขออ้างถึงท่านเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้สร้างสรรค์งานนี้จริงๆให้เราได้มีงานนี้ขึ้นมาใช้ ไพ่ชุดแรกก็คือไพ่จุดเทียนชุดที่2ก็คือไพ่แสงสุขชุดที่3ก็คือทำดีสมหวังทั้ง3ชุดเนี่ยเนื้อหาสาระดีค่ะภาพไพ่สวยงามชัดเจนสามารถใช้งานได้จริงเราจะเน้นย้ำนะคะว่าไพ่เนี่ยใช้งานได้จริงแล้วก็ความหมายดีแล้วนอกนั้นเนี่ยนะไพ่ยังเผยแพร่ จาก สิ่งต่างๆ ที่เราเรียนรู้กันมาในสังคมชีวิตปัจจุบันก็จะพูดถึงในเรื่องของการดำเนินชีวิตของแต่ละคนแต่ละบุคคล โดยทั่วๆไปอย่างเช่นการแสดงออกด้วยอารมณ์ความรู้สึกสีหน้าสีตาต่างๆก็นำมาถ่ายทอดลงในไพ่ชุดนี้ การดำเนินในชีวิตประจำวันและสังคมปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการที่ดีใจเสียใจหรือถูกหักหลังถูกโกงอะไรเงี้ยมันก็จะมีส่วนต่างๆเนี่ย แสดงออกจากในไพ่ตัวนี้เช่นกันนะคะแล้วเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของจุดเด่นของไพ่ออราเคิลแสนสุข อาจารย์ก็จะเปิดให้ดูนะคะว่าอันเนี้ย กล่องเนี้ยมี90ใบ หน้าตาดีค่ะใบแรกก็เจอเลยนะคะพระพิฆเนศเราจะเห็นเลยนะคะว่าไพ่พระพิฆเนศเนี่ยเป็นไพ่ใบแรก นะคะจุดเด่นของไพ่ตัวนี้ก็คือ1มีหมายเลขนะคะกำหนดบอกไว้เลยว่าใบเลขที่1แต่เราไม่ได้นำมาใช้ในการทำนายนะคะมันเป็นแค่กำหนดไว้นั่นเองจะได้รู้ว่าเรียงไพ่แต่ละใบเนี่ยมีกี่ใบแล้วในสำรับจะได้เวลาจัดเรียงเนี่ยจะได้เรียงถูกไม่หลงลืมนะคะนี่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ไพ่ออกมาแล้วก็คุณใช้งานได้ดี ตัวนี้นะคะ ทั้งหมด90ใบเนี่ยไพ่แสงสุขเนี่ยนอกจากกำหนดด้วยใบแต่ละใบเป็นตัวเลขแล้วนะคะยังมีหน้าไพ่ เนี่ย บ่งบอกถึง สิ่งต่างๆที่ทำให้เรา ได้เรียนรู้กันอันนี้สำคัญค่ะ เราจะเห็นไหมคะว่าแต่ละใบเนี่ยสวยงามแล้วก็อ่านง่ายนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่แนววิถีชีวิตแสงสุขก็ขอเน้นย้ำนะคะเน้นย้ำไว้เลยเพราะว่าเกรงว่าเอ๊ะมาเรียนไพ่อะไรพูดถึงไพ่อะไรนะคะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้จำเอาไว้นะคะว่า หลักๆเนี่ย ไพ่ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนอกจากไพ่แล้วนะคะ นี่เราก็ยังมีหนังสือค่ะ หนังสือที่เราเห็นอยู่เนี่ย เป็นหนังสือคู่มือประกอบนะคะ เป็นตัวช่วยค่ะ ถ้าคุณมีไพ่แล้วเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะต้องการตัวช่วยเพราะไพ่แต่ละใบเนี่ยนักพยากรณ์บางท่านเนี่ยตีความไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนก็ตีความแตกต่างกันแต่มันก็จะเป็นจุดหลักหรือ keyword ของมันเนี่ยก็จะ คล้ายๆใกล้เคียงกันทำนายออกมาได้นะคะ สิ่งที่เราจะพูดในวันนี้เนี่ย เราอาจจะโชว์ให้ดูก่อนเล็กน้อยแน่เห็นไหมคะแต่ละใบ นะคะไพ่นี่ แต่ละตัวนี่สวยงามค่ะ โดยเฉพาะไพ่นี้เป็นไพ่ครูค่ะเป็นไพ่หลักเลย นะคะ เราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไง ความรู้สึกของคุณจะมีแต่ละใบค่ะ อันนี้วิทยากรก็จะหยิบโชว์แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของว่าถ้าเราการที่เราจะเป็นนักพยากรณ์ที่ดีเนี่ยหรือจะใช้ เป็นอาชีพเนี่ย สิ่งต่างๆเนี่ยเราควรทำยังไงบ้างการที่จะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพหนึ่งเลยเราต้องรู้เรียนรู้ใฝ่รู้ค่ะแล้วมีความรู้หลากหลาย นะคะ เราจะต้องรู้เพื่อที่จะนำไปแก้ไข แนะนำนะคะกับผู้ที่มารับคำทำนายกับเราซึ่งเรื่องนี้สำคัญค่ะเพราะว่าถ้าเรามีความรู้มากมายหลากหลายแล้วนะคะที่จะแก้ไขคำแนะนำต่างๆได้ช่วยเหลือเขาได้เนี่ย เขาก็จะเข้ามาหาเรา แล้วเราก็จะมีการที่ว่ามีความสายสัมพันธ์บอกต่อไปเรื่อยๆนะคะว่าอาจารย์ท่านนี้นะมีความสามารถนะสามารถอธิบายได้ดีแนะนำได้ดีแก้ไขได้ดีช่วยได้ดีสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่บอกได้เลยและเน้นย้ำเลยนะคุณต้องเรียนรู้รักที่จะเรียนรู้ใส่ใจแล้วก็จดจำค่ะ จดจำในที่นี้แต่จำอย่างมีเรียกว่ามีความหมายนะคะ รู้หลัก นะคะไม่ใช่แบบว่าจำแบบนกแก้วนกขุนทองอย่างนั้นไม่ได้มันจะมีความหลากหลายสถานการณ์ของหน้าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันจะแตกต่างกันในการทำนายซึ่งนักพยากรณ์แต่ละคนเนี่ยก็ทำนายแตกต่างกันอันนี้ขอย้ำเลยค่ะสไตล์ใครสไตล์มันค่ะแต่ยังไงไพ่แต่ละใบก็มีจุดหลักของมันอยู่แล้วถ้าคุณเนี่ยอยากจะเรียนรู้ไพ่เนี่ยคุณต้องติดตามค่ะและติดตามตอนทุกตอนที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยอย่าพลาดนะคะถ้าคุณพลาดเนี่ยจะน่าเสียดายมากๆแล้วก็หมั่นฝึกฝนเสริมสร้างความรู้ความรู้เป็นเครื่องประดับนะคะเป็นเครื่องประดับกายค่ะประดับสมองทำให้คุณน่ะแลดูมีคุณค่าน่าเชื่อถือน่าศรัทธาชื่อเสียงจะก่อให้เกิดได้ก็คือสิ่งที่คุณทำแล้วเนี่ย มันจะต้องประกอบกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ตัวคุณเองแล้วก็กับผู้อื่นด้วยนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือเราก็ต้องมีความจริงใจซื่อสัตย์ในอาชีพของเราค่ะ อาชีพของเราเนี่ย เราจะต้องรัก และซื่อสัตย์แล้วก็รักตัวเราเองแล้วก็รู้สึกดีดูแลคนอื่นๆที่เข้ามาหาเรานะคะเดี๋ยวนะคะขอปิดฝากล่องนิดนึงลืมค่ะเปิดแล้วไม่ได้ปิด เมื่อเราพูดถึงเรื่องการเป็นนักพยากรณ์อาชีพต้องมีอย่างไรทำอย่างไรแล้วอย่างไรบ้างเนี่ยหลายอย่างไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเสนอเป็นเคสบางเคสนะคะให้ได้ดู หน้าไพ่ค่ะ กระตุ้นความอยากค่ะจะได้อยากเรียนรู้แล้วก็อยากทำรายได้ให้กับตัวเองนะคะ ใบนี้ค่ะ ใบนี้จับเงิน ใบนี้ จะบอกนิดนึงนะคะ ถือว่าเป็นเงินที่ได้มา อาจจะเป็นการโชคลาภได้มาไม่คาดคิดเงินมันหล่นมาในมือนะคะหล่นมาจากฟากฟ้าค่ะเป็นปึกเลยค่ะถ้าคุณจะ เรียกว่าเสี่ยงโชค เล่นหุ้นเล่นหวยหรืออะไรก็ตามเนี่ย ใบนี้ คุณเตรียมไว้เลยรับเงินค่ะ ก้อนโตด้วย ถ้าคุณจับไพ่ได้ใบนี้นะคะ การันตีค่ะ เราจะเห็นภาพง่ายๆเงินหล่นมาจากฟากฟ้าแหมแบมือรับเลยค่ะก้อนโตเลยหลายหลายปึกเลยนะคะเนี่ย อันนี้ยินดีด้วยค่ะถ้าใครจับได้ใบนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างไพ่ใบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องความรักนะคะก็เป็นความรักที่เราอาจจะได้ความรักได้ผู้ชายสักคนหนึ่งหรือผู้หญิงสักคนหนึ่งพร้อมเงินค่ะโดยไม่คาดคิดนะคะก็คือเขามีฐานะความรักถ้าเรื่องสุขภาพ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะสุขภาพถือว่าสุขภาพดีนะคะ มีความสบายใจมีความสุข แน่นอน เงินก้อนโตขนาดนี้แต่คุณต้องระวังนิดนึงนะคะถ้าก้อนใหญ่กว่านี้มือคุณจะหักนะคะ แล้วในเรื่องของการงานถ้าพูดถึงแล้วใบนี้ เงินตัวนี้ก็มันก็สื่อได้ว่าคุณจะได้โปรเจกต์ใหญ่ โดยที่นึกไม่ถึง นั่งอยู่ดีๆเนี่ยอาจจะมีคนมาติดต่อคุณหุยมาทำงานกับผม ผมมีงานที่จะให้ทำงานเนี้ยมันทำให้คุณได้ประโยชน์ได้เยอะ อันเนี้ย ถือว่าดีค่ะทุกคนอยากได้ใช่ไหมคะมาค่ะอยากได้อยากเห็นอยากมีอยากลองต้องมาเรียนไพ่แสงสุขนะคะ ใบต่อไปค่ะใบนี้เอาลงนะคะ ใบต่อไป นี่ เห็นไหมคะ ภาพนี้เป็นภาพหญิงชายแต่งงานหน้าตาสวยใสหล่อมากเลย ผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวยนะคะแล้ว รอบๆเนี่ย มีเครื่องประดับตกแต่งเยอะแยะเป็นงานแต่งงานที่มีความสุขหรูหรามีเงิน คนแต่งงานด้วยกันคู่นี้เป็นคนที่คุณจะได้รับ คนที่มีเงินมีทองพร้อมกับมีความรู้ความสามารถถ้าจะพูดถึงเรื่องงานนะคะงานคุณก็จะโชคดีตรงที่ว่าคุณจะมีหุ้นส่วนที่ดีถ้าถามว่าหุ้นส่วนดีไหมจะทำงานชิ้นนี้หุ้นส่วนดีไหมเฮ้ยถ้าได้ไพ่ใบนี้คุณมีหุ้นส่วนที่ดีสามารถดำเนินงานไปด้วยกันได้ดีส่วนสุขภาพก็มีความสุขดีค่ะไม่ได้มีผลเสียอะไรนะคะก็เรียกว่าหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเราเนี่ยจะดูจากสีหน้าสีตาของบุคคลในไพ่แล้วก็สิ่งรอบข้างที่มีอยู่ สิ่งรอบข้างที่มีอยู่คืออะไรผ้าม่านตกแต่งสวยงามมีงานเลี้ยงฉลองนะคะไพ่ใบนี้ก็จัดว่าเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่ดีที่ใครได้รับไพ่ใบนี้แล้วเนี่ยโอ้คุณเตรียมรับรู้ไว้เลยคุณแฮปปี้จริงๆค่ะมาต่อไปค่ะ แหมใบนี้อย่างดีมากเลยค่ะ เราจะเห็นเลย ไพ่แหวนเพชรค่ะ ของจริงก็อยากได้นะคะเป็นไพ่ก็อยากได้เหมือนกันเพราะว่าตัวเรือนเนี่ยเป็นตัวเรือนทองคำมีค่าหรูหรานะคะ ตัวเพชร เม็ดงามเลยค่ะเปล่งประกายเม็ดโตค่ะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรัก คุณมีโอกาสดีๆนะคะได้ความรักที่ดีเสริมส่งเสริมซึ่งกันและกันไม่ว่าคุณจะได้คู่มาเนี่ยเขาจะต้องส่งเสริมคุณเพราะว่าตัวเรือนเนี่ยเป็นเรือนทองคำก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมสนับสนุนคุณได้ดีจริงๆนะคะแล้วเพชรเม็ดโตเนี่ยรับรองว่า คุณต้องพึงพอใจทุกเรื่องทุกระดับของคนที่คุณคบหรือคุณเจอด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องการงาน คุณจะได้งาน ที่คุณคาดคิดไม่ถึงเป็นงานที่ดีงานที่ส่งเสริมชื่อเสียงหน้าที่การงานพร้อมกับเป็นงานที่ทำเงินสร้างเงินให้คุณส่วนสุขภาพ มองดูแล้วเนี่ยไพ่ตัวนี้ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะถามว่าสุขภาพมีปัญหาอะไรไหม ไม่มีค่ะไม่น่าจะมีปัญหาไพ่ใบนี้สวยสดงดงามมากเป็นไพ่ที่ดีจัดว่าอยู่ในกลุ่มที่ดีเป็นไพ่เชิงบวกค่ะ ต่อมานะคะ นี่ เรากำลังจะเลือกไพ่ใบนี้ เราจะเห็นผู้หญิงคนนี้ หยิบยื่นดอกกุหลาบให้เรา โอ้ยอยากได้มากเลยหมายถึงว่าคนคนนี้ ผู้หญิงคนนี้สวยนะคะมีเสน่ห์ นอกจากการมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยนะคะเขายังส่งผลในเรื่องของเป็นคนจิตใจดีค่ะ เป็นคนมีจิตใจดีเป็นคนมีคนอารมณ์ดีนะคะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนอื่นแล้วอีกในหนึ่งก็คือเขาก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามากับตัวเขาเองด้วยไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ดีไพ่ผู้หญิงทำไมถึงจิตใจดีดูจากสีเสื้อนะคะสีขาวเธอหยิบยื่นกุหลาบสีแดงดอกโตให้ก็คือหยิบยื่นสิ่งดีๆสวยงามแล้วตัวเธอเองก็มีเสน่ห์ถ้าเปรียบเทียบหน้าไพ่เนี่ยเป็นตัวเราเนี่ยตัวเรากำลังจะได้รับสิ่งดีๆแล้วก็มีคนให้สิ่งดีๆกับเราค่ะ ต่อไปนะคะไพ่ใบนี้ เป็นไพ่การเดินทางทั้งครอบครัวอันนี้สุดยอดของความ happy ค่ะฟินมากเลยทุกคนได้ไปเที่ยวไปกันทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูกนะคะตัวเล็กตัวน้อยไปกันหมดนะคะมีความสุขอยากไปเที่ยวมากขึ้นเครื่องบินตัวนี้เป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าทุกคนมีความสุขเราจะได้เที่ยวเราจะได้ ไปเที่ยวกัน ต่างๆที่ต่างๆต่างประเทศที่อยากไปแล้วตัวนี้ถ้าพูดถึงการงานทำงานเป็นทีมดีค่ะทีมนี้ดีไหมผมจะร่วมงานกับทีมนี้ดีไหมครับ ดีมากค่ะแล้วบอกได้เลยว่าเน้นค่ะเป็นทีมทำคนเดียวไม่ดีค่ะทำคนเดียวอาจจะไปได้ไม่สุดนะคะส่วนในเรื่องการเงินอันนี้ต้องมีเงินแน่นอนไพ่บอกเลยว่าถ้าคุณไม่มีเงินคุณจะเดินทางไปเที่ยวเนี่ยลำบากอันนี้มันมีความพร้อมทุกอย่างพร้อมหมดมีกระป๋องกระเป๋านี่คือรายละเอียดของหน้าไพ่ที่มันจะส่งให้เราเนี่ยสามารถทำนายได้และ บอกลูกค้าได้ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะไพ่ทุกตัวเนี่ยที่อาจารย์หยิบมาเนี่ยในเชิงพวกทุกตัวเลยเนี่ย จะเป็นไพ่ที่ดีค่ะเน้นเลยนะคะเป็นไพ่ที่ดีนะคะ บอกได้เลยว่า มันน่าสนใจใช่ไหมคะน่าสนใจมาก ถ้าน่าสนใจนะคะ เราต้องติดตาม ที่อาจารย์สอนไพ่แสงสุขเนี่ย บอกได้เลยว่าคุณได้ใช้ไพ่แสงสุขตัวนี้คุณจะรู้สึกว่าเหมือนคุณมีเพื่อน นะคะมีมิตรที่ดีเพราะไม่ว่าตัวคุณเองจะใช้กับตัวเองคุณก็ได้ประโยชน์กับตัวเองด้วยวันนี้ฉันจะทำอะไรจะคบคนนี้ดีไหมมันจะ guideline คุณเลยค่ะ นะคะ เมื่อกี้เราได้ดูไพ่ดีไปแล้วนะคะยกตัวอย่างไพ่ดีไปแล้วแต่ตอนนี้ เราจะยกตัวอย่างไพ่เสียในดีก็ต้องมีเสียด้วยนะคะไม่ใช่ดีตลอดสำรับนี้มีทั้งดีทั้งเสียเพื่อไปใช้ในการทำนายนะคะมาเลยค่ะ ใบนี้ใบแรกเห็นกันไหมคะ เป็นภาพเด็ก ตัวน้อยนั่งใส่เสื้อสีดำมีแมวดำนั่งอยู่ข้างๆนะคะนั่งหน้าเศร้า ภาพนี้ บ่งบอกด้วยสีค่ะ สีดำเราจะรู้เลยว่าเป็นเรื่องเศร้าหมองเป็นเรื่องทุกข์ทรมานใจเป็นเรื่องกดดันสีเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะเห็นไหมคะ ไพ่ Oracle ตอบแล้ว สีเข้ามาเกี่ยวข้องสีดำเป็นสีที่ไม่ดีในเชิงลบ มีความทุกข์ใจถ้าพูดถึงเรื่องการเงินกำลังคิดอยากจะได้เงินโอ้ยไม่ง่ายค่ะยากจะไปขอความช่วยเหลือใครก็ยากในเรื่องความรักไม่ต้องพูดถึงทุกข์ทรมานค่ะมีความ suffer สูงเลย ชีวิตนี้รันทดมีความกดดันเก็บกด ในเรื่องของงานจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอ้ยากค่ะไม่มีทางนั่งสถิตอยู่อย่างนี้ค่ะไม่ขยับเลยค่ะ ไพ่ก็บ่งบอกเลยการนั่งเนี่ยไม่มีการขยับไม่มีการก้าวก็คือการที่ไม่ได้เลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งยังมีแมวดำนั่งข้างๆอยู่ความเชื่อของเราคือแมวดำเป็นแมวที่ แลดูน่ากลัวดุร้ายหรือลึกลับ มองแล้ว ไม่น่าจะเล่นด้วยนะคะแมวดำเนี่ยค่ะอันนี้เป็นใบแรกของที่เราจะแสดงให้เห็นว่า เนี่ยให้ดูว่าเป็นไพ่ที่แนวเสียนะคะไม่มีใครอยากได้หรอกค่ะแต่ต้องรู้ค่ะ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บดบังเรามีสิ่งที่ทุกข์ใจเสียใจ กดดันเราจะต้องทำใจอย่างเดียวค่ะไม่งั้นเนี่ยลำบากในการใช้ชีวิตอยู่นะคะใบนี้ใบหนึ่งที่เรายกตัวอย่างมาส่วนเราจะยกใบที่สอง ใบที่สองเรามาดูกันค่ะนี่ค่ะไพ่ใบนี้ เห็นเลยค่ะ งูพันอยู่บนคบไม้แล้วก็มีชายใส่แว่นตาดำถูกปักหลังก็นั่นย่อมจะหมายถึงว่าชายผู้นี้โดนแทงข้างหลัง โดนแทงข้างหลังโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ มันน่าเศร้าค่ะเก่งมีความสามารถแต่ก็ลืมระวังตัวจะมี พื้นสีแดงพื้นสีแดงก็หมายถึงความเป็นอันตรายต้องหยุดต้องระวังนะคะ อันนี้ อีกใบหนึ่งที่เป็นใบที่เสียแล้วใบที่ต้องเตรียมพร้อมระวังตัวค่ะถ้าเจอใบนี้นะคะ มาค่ะใบต่อไป อันนี้ชัดค่ะ คนสองคนงอนกัน ผู้ชายใส่เสื้อสีดำผู้หญิงสีแดง ตัวนี้จะบอกนิดนึงนะคะว่าเป็นการที่หันหลังให้กันอาจจะมีการไม่ถูกใจกันเป็นการที่ งอนต่อกัน ไม่อยากจะญาติดีกันแล้ว ถามเรื่องงานเนี่ยจะบอกนิดนึงนะคะ งานเนี่ยไม่รอดค่ะต้องแยกแตกกันแน่นอนหุ้นส่วนแตกกันแน่นอนนะคะไม่สามารถไปด้วยกันได้ความรักก็ต้องระวังนิดนึงถ้าเจอใบนี้คุณก็มีสตินิดนึงรอบคอบนิดนึงนึกถึงสิ่งดีๆต่อกันนะคะไม่ต้องมาคิดอะไรมากนะคะส่วนในเรื่องการเงินจะไปหาใครเนี่ยเขาก็หันหลังให้เรานะคะภาพชัดค่ะเพราะว่าสีมันอึมครึมมากเลยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบหนึ่งที่บ่งบอกถึงความเสียหายแต่ก็เมื่อมีความเสียหายเราต้องเตรียมพร้อมนะคะว่าเราจะตั้งรับกับมันอย่างไรดี นะคะ ส่วนใบต่อไปค่ะ เราจะเห็นใบนี้นะคะใบนี้ก้ำกึ่งค่ะจะว่าดีก็ดีจะว่าเสียก็เสียมันมีในส่วนดีและส่วนเสียเนี่ยหน้าไพ่มันก็บอกว่าท้องฟ้าแจ่มใสคนใส่เสื้อสีแดงเราต้องระวังเขานะคะต่อให้เราเป็นเด็กโตกว่ามีจิตใจที่ดีกว่าเราก็ต้องระวังเพราะเขาถือไม้ข้างหลังอะไรก็ตามเนี่ยไม่แน่นอนค่ะ นะคะเพราะว่าเราอาจจะถูกหักหลังได้อย่าไปคิดว่าเราจะได้สิ่งดีๆตลอดไปอันนี้ต้องระวังเช่นกันค่ะ ไพ่สี่ใบที่ยกไปเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่จะให้เห็นว่าในไพ่ชุดนี้มีทั้งดีและไม่ดีค่ะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้นะคะเรายกตัวอย่าง เราจะบอกเลยว่า ไพ่เนี่ยมันจะบอกทั้งการเงินการงานความรักอยู่ที่คำถามนะคะของแต่ละคนอันนี้เขาถามว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าผมเนี่ย จะทำงานตัวนี้ธุรกิจตัวนี้จะไปได้ดีไหมไพ่ตัวนี้โดนล็อกล้อค่ะก็หมายความว่า ธุรกิจที่คุณจะไปได้เนี่ยมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดมันอาจจะมีติดขัดบ้างสะดุดบ้างต้องเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวทำอะไรเตรียมตัววางแผนให้ดีนะคะในชีวิตจริงความเป็นจริงเนี่ยคุณต้องเข้าใจนิดนึงถ้าคุณวางแผนดีหลักการดีแล้วก็รอบคอบคุณก็จะผ่านมันได้ค่ะนี่คือถ้าในดีก็มีไพ่เสียในไพ่เสียก็มีไพ่ดีแต่มันมีการเตือนกันไว้นะคะ สรุปคือไพ่ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยคือไพ่ที่บ่งบอกให้เห็นสิ่งที่เราจะต้องเมื่อรู้ว่าเสียเราจะต้องมีการแก้ไขค่ะ หรือว่าปรับปรุงหรือว่าเตรียมตัวเพื่อจะได้ผ่านพ้นไปได้ดีๆค่ะ สรุปได้เลยว่า ไพ่ตัวนี้นะคะชุดแสงสุขเนี่ย เป็นไพ่ชุดที่ คุณควรที่จะมีเอาไว้ สำหรับตัวคุณเองเรียนรู้จดจำแต่ไม่ได้ท่องจำอย่างนกแก้วนกขุนทองนะคะมีความสังเกตไพ่สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณมาทำนายได้แล้วคุณต้องฝึกฝนให้เกิดการชำนาญเรียกว่าถ้าคุณชำนาญแล้วเนี่ย คุณจะสามารถใช้ไพ่ตัวนี้ได้อย่างได้ดีเขาเป็นเพื่อนช่วยคุณทำมาหากินได้ช่วยคุณสร้างเงินสร้างรายได้ได้จริงนะคะเราก็จะบอกว่าคอร์สเนี่ยนะคะ ที่เราจะติดตามกันต่อไปเนี่ย วิธีเราจะอธิบายหน้าไพ่แต่ละใบเนี่ยในตอนที่2นะคะก็จะมีหน้าไพ่ที่จะอธิบายอีกก็คือในเรื่องของ1ใบที่1ถึงใบที่15ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ วันนี้ เราได้มารู้จักกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัววิทยากรเอง พี่จีจี้เราจะเรียกว่าพี่จีจี้นะคะในวงการเรียกพี่จีจี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนจำว่าพี่จีจี้แล้วก็ให้ทำความเข้าใจกับ สิ่งที่ได้พูดออกไปเนื้อหาสาระนะคะว่ามีอะไรบ้างครั้งหน้าเนี่ยเราจะต้องเจอกันอีกนะคะแล้วเราก็จะมาเจอกับไพ่แสงสุขเช่นกันเราจะได้มาเรียนรู้อย่าลืมนะคะเราต้องติดตามชมถ้าเราไม่ติดตามเราจะพลาดสิ่งที่ดีๆสำหรับคุณสิ่งเหล่านี้จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณจริงๆค่ะรวยค่ะรวยจริงๆ สวัสดีค่ะ